สวัสดีครับผม ซี เอ็ม ชยานะครับ วันนี้พามาดูพื้นที่สวนนะครับ ใกล้เมืองนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ในพื้นที่นะครับ เป็นพื้นที่ตั้งอยู่ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่ผืนด้านหน้าเราเลยครับ ก็ด้านข้างก็มีบ้านหลังใหญ่ที่เป็นรั้วสูงๆติดด้านข้างนะครับ ก็ที่ผืนนี้มีอยู่สามงาน เก้าสิบห้า ตารางวานะครับ ต้องการขายอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสน บาทนะครับ ราคาต่อรองเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ที่ผืนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูจนสุดมุมที่นะครับ ด้านหน้าติดถนนนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ติดคลองชลประทานนะครับ คลองส่งน้ำเล็กๆ ก็พื้นที่ก็จะตามแนวรั้วนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ที่เพิ่งตัดหญ้าไปนะครับ ก็ที่ผืนนี้ก็จะห่างทางหลวงเชียงใหม่ฝางโดยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ ก็ใกล้ๆตัวเมืองเลยนะครับ ก็ห่างโรงพยาบาลนครพิงค์ก็ ห้า กิโลเมตรนะครับ ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ สิบ กิโลเมตรนะครับ ถือว่าสะดวกสบายมากนะครับ เข้าออกตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ที่ผืนนี้จะได้ถมอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ปรับพื้นที่ก็สวยงามเลยนะครับ ที่ผืนนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็ที่ตัดหญ้าไปนะครับ ที่มีต้นไผ่สูงๆนั้นนอกแนวที่นะครับ ก็ที่ผืนนี้เหมาะทำโรงแรมรีสอร์ทนะครับผม ที่พักนะครับ หรือว่าบ้านพักอาศัยนะครับ บ้านพักต่างอากาศนะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากไกลตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็ถ้าสร้างบ้านสองชั้นนะครับ จะเห็นวิวภูเขาดอยสุเทพนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ ก็ราคาก็ยังต่อรองเจ้าของได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพมุมสูงให้ชมนะครับ ครับผม ก็ตั้งแต่แนวรั้วสีขาวๆนะครับ แล้วก็แนวที่ตัดหญ้าเกรียนๆนะครับ เพิ่งตัดหญ้าไปครับ จะมีแนวรั้วอยู่นะครับผมครับ ก็แนวที่ตัดหญ้าเตียนๆไปเลยนะครับ จะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ใช่ครับด้านข้างบ้านก็มี ท่านที่มาซื้อและปลูกบ้านไว้ครับเต็มพื้นที่นะครับตรงนั้นจะเป็นถนนทางหลวงหนึ่งศูนย์เจ็ดเชียงใหม่ฝางนะครับ ด้านซ้ายมือจะเข้าตัวเมืองเชียงใหม่นะครับด้านขวามือไปฝางนะครับ ก็ น้ำแหล่งน้ำที่เห็นใหญ่ๆก็จะเป็นกองพันสัตว์ต่างแล้วก็เป็นค่ายทหารนะครับ รอบๆก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ แล้วตรงนี้ก็สะดวกใกล้เมืองใกล้โลตัส ใกล้ธนาคารนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ ก็ใกล้โรงพยาบาลนะครับสำหรับท่านที่ อยากเข้าเมืองเข้าออกใกล้ๆไม่ต้องเดินทางไกลนะครับห่างตัวสนามบินก็สิบห้ากิโลเมตรนะครับตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็สอง สี่ตัวละ ซี เอ็ม นะครับฝากติดตามและติชมด้วยนะครับยินดีรับใช้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ